ฮัลโหล เตี้ยเอ้ย
ห้ามเห่า
เห่าอีกแล้วจับตัวก็ไม่ได้เห่าก็เก่ง
ห้ามเห่าเลย
ฮะ
ห้ามเห่าเลยเนี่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 ย
อยากขึ้นรถส่งยาค่ะ ปอปอวันนี้ซิ่งมอไซค์ไปหาพี่ ไปหาพี่ช้างพี่ทูหน่อยค่ะอ๋อ
จำกันได้ละกันนี่ฮะจำกันได้ละเนาะ
อ๋อให้หนูแว้นเข้าไปสวบงาพี่ทูเหมือนเมื่อวานใช่ไหมแม่ในไลฟ์นะ
จำกันได้ละ
อุ้ยทำไมเธอเธอให้จับอ่ะเออเธอไม่ให้เราจับอ่ะเธอ
น่าเหรอก็ได้อยู่หรอ
เออนี่ไง
แต่ต้องเอาของกินให้มันกินมันนานจะได้จำได้
นี่ใช่ อ๋อ แก๊งบริการ <laughs> เยอะมากนะคะ สวัสดีสวัสดีค่ะ
แช่เท้าใช่ไหม
เออ น้องบูมมาใช่ไหมแม่ไม่ทันใช่ไหมเมื่อกี้เออ
มีคนบอกว่าเท้าเหม็น
พี่เดียวันพี่เดียรับแขกอยู่ที่โรงพยาบาลนี่แหละค่ะกำลังบรรยายอยู่วันนี้น่าจะมีคณะสักอย่าง
แช่ด่างทับทิม
เหมือนเมื่อวานเมื่อวานจริงๆปอปอก็น่าจะต้องไปไลฟ์แต่ว่าไม่ได้ไปไลฟ์เพราะว่าติดกองถ่ายนะคะพี่ปิวสวัสดีค่ะพี่นุ๊กสวัสดีค่ะ
แช่ด่างทับทิม
สวบแบบเมื่อวานไม่ไหว เธอฉันใจหายแทนว่าฉันดูดูในไลฟ์แล้วแบบโอ้ my god นะคะ
ตัวละครลับตัวละครลับ
เอออยู่ดีๆก็มานะแม่เมื่อวานตัวละครลับ ไส้กรอกอร่อยเนาะครูใจเย็นๆนะคะเอ็นดูน้องนะคะ ความสวยมีพอประมาณแต่ความพยายามทะยานสูง <laughs> ทำไมทูถึงแช่เท้าคะ
พี่ปิวว่าเท้าเหม็น
เออมีเชื้อราใช่ไหมคะในส่วนของเท้าเวลา
<laughs> ฟิลเหมือนรองเท้าคนเหม็นอับอะ
เออเหม็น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 
กลิ่นประมาณนั้นเลย
เหม็นเท้าเออกลิ่นประมาณนั้นพี่พี่ต่ายบอกว่าเวลานอนแล้วก็นอนตะแคงจะได้กลิ่นชัดมากนะคะเออ
เพราะฝ่าเท้ามัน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 ชื้นเนาะ
อื <coughs> ม ตอนคุณหมอตัดเล็บไม่ให้จะสุดแต่ แช่นานไหมคะพี่ปิว ครึ่งชั่วโมงที่แช่คือน้ำด่างทับทิม ที่แช่คือน้ำด่างทับทิมใช่ไหมคะเออเป็นการฆ่าเชื้อต่างๆนี่ เวลาที่ช้างมีมีแผลหรือมีเชื้อราที่เท้าก็จะได้แช่อ่างนี้แหละแม่นะคะ
ก็ยืนดึงนี่เนาะ
เออเป็นช้างที่หนิ่มมากนะคะหนิ่มเท่ากับนิ่งนะคะแม่
แต่ถ้าปรุงมาตั้งเท้านี่กับตัวใครตัวมันนะ
<laughs> งายาวมาก <laughs> เออเท้าเหม็นไม่เป็นไรหล่อแม่จุ๋มบอกเออคนหล่อให้อภัยได้หมดนะคะ <laughs> เอาแล้ววิชาภาษาไทยครูเริ่มเลยนะ <laughs> เออ คุณดาวแซวพี่ปิวนอนบนนั้นสบายไหมคะ โซฟาใหญ่มากนะคะ
เมิบเฉลอเลย
เมิบเฉลอเลย คุณอัญเจล่าวันสาบอกว่าออกมาทูจะเล็บสีชมพูไหมคะเออทาเล็บหนึ่งนะคะ <laughs> ตัวเล็กตัวน้อยของพ่อปิวเออ นี่เราก็จะมีการดูแลแบบนี้นะคะทั้งวันนะทุกคนเห็นแอดพี่เดียหรือยังนะคะ <laughs> วันนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวกลัวโดนเดี๋ยวกลัวแพนไปโดนนักนักท่องเที่ยวเขา
รับแขกอยู่ฝั่งโน้น อ๋อเออไม่ได้นะคะ
เราไม่ได้ขอความยินยอมเขา
เดี๋ยวจะ เออไม่ได้ขอความยินยอมเดี๋ยวเขาจะว่าอันนั้นเอาซ้ายมือน้องพายเอกน้อยนะคะเอกน้อย
เอกน้อย
เอาหญ้าเสียบงาเป็นยังไม่ได้เสียบสิเอางวงพันไว้เออ
เอกน้อยช่วงนี้ก็ต้องแช่เท้ารักษาเหมือนกัน
หักกบกลับ เออ ดูตาดิเหมือนเขาง่วงอ่ะ
เขามองบนอยู่หรือเปล่า
เออมองบนมา
ไม่ใช่ ตาตาข้างนั้นคือข้างข้างนั้นคือเสียแล้วเนาะ
ตาเหลือกหนึ่ง เสียอ่าตาเสียค่ะ เมื่อวานทุกเกือบมีเรื่องนะ <laughs> ดีนะ เอางวงจับงาไว้ทัน <laughs> น้องเดียอยู่ใกล้ๆเราแม่แต่ไม่กล้าฉายไปเพราะว่าอยู่กับคณะนะคะ ไม่ได้ขออนุญาตเดี๋ยวโดนเอ่อลิขสิทธิ์ต่างๆเออ
โดน พี ดี พีเอ
พี ดี พี เอ ไม่ได้นะคะ <laughs> นี่พี่เดียกำลังบรรยายในเรื่องของการใช้น้ำด่างทับทิมในการแส้เท้าต่างๆ เมื่อวานป้ายทะเบียนลุงเลขอะไรคะ <laughs> ลุงที่พุ่งหาพี่ดูใช่ไหมแม่ <laughs> ไม่ใช่ลุงนะเหมือนเขายัง ไม่ก็ยังไม่ได้ไม่ได้แบบว่าถึงขั้นลุงนะแต่น้ำมันรถหมดเข้ามาถามงงมากนะศูนย์อนุรักษ์ช้างไทยหรือปตทนะคะงงไปหมดเลยนะคะเมื่อวาน
ยังเปิบ
ยางหัวตัวน้ำมันหมดตัว เนี่ยเห็นไหมปั๊มอยู่ไหนครับมีน้ำมันเติมตรงไหนบ้างครับนะเมื่อวานทุกคนงงนะคะ <laughs> พี่จุ้ยก็สะดุ้งเมื่อวานทุกคนเสียดายพี่จุ้ยปิดไมค์ทุกคนถ้าพี่จุ้ยเปิดไมค์เมื่อวานทุกคนจะได้ยินเสียงนะคะ
พี่พี่จุ้ยเผลอกดอะไรนะกดมิ้วเสียงเออกดมิ้วเสียงไป
มิวเหรอกดมิวใช่ไหม
ก็ไม่ได้ยินเสียงพี่จุ้ยเลย
อืม ถ้าได้ยินก็จะได้ยินพี่จุ้ยเอกเอวนะคะในการ ตะบุคคลผู้ขี่มอเตอร์ไซค์พุ่งหาพี่ทูไว้ <coughs>
อืม
แซวอื่นๆอืม
บอกเลขกะปีปิว บอกเลขกะสองสามหนึ่งอีกกะ
ขอให้พลายเอกน้อยสุขภาพแข็งแรงนะคะขอบคุณค่ะ ตกใจใช่ไหมแม่เมื่อวานนะคะ น้องมะลิก็รับยาฆ่าเชื้ออยู่นะคะน้องมะลิอยู่โรงรักษาฝั่งนู้นนะคะน้องมะลินู้น
มาลิ ยังมาหายตั้งแต่กับมาลิ
ยังค่ะรับยาอยู่ค่ะต้องให้หายสนิทก่อนค่ะ
แต่ แต่ก็หน้าสองหลังสามเป็นแต่ก็หน้าสามหลังสอง
<laughs> กลับไปเดี๋ยวเป็นแหมนะคะ เออสปาเท้าแม่ ตอนออกจากหลักตกมันก็ ตัดเล็บตะไบเล็บต่างๆนะคะ
มาลบแดดนี่นะ
มาไปทางนี้ดีกว่านะคะ เออแล้วเราไปยืนตากแดดกันทำไมวะเมื่อกี้นะ
ตะกี้แดนไหม <laughs>
อยู่ตรงนี้นานๆได้ไหมคะเนี่ย แอบดูผู้ชายหล่อ
เดี๋ยวตอนบ่ายก็ได้เจอครับ
เออเดี๋ยวตอนบ่ายไลฟ์ยาวๆแม่
ไลฟ์เงียบด้วย
เปิดกล้องแช่ไว้เลย
เพราะวันนี้ มีมีแอดมินแจ้งมาแล้วว่าไม่ว่างหลายคน
อ่าใช่
ก็น่าจะเป็นไลฟ์เงียบละ
อ่าไลฟ์เงียบ
สาระเยอะแน่นอน จดไม่ทัน
<laughs> จดไม่ เลคเชอร์ไม่ทันกันเลยนะคะ ทางนี้กำลังอบรมครูอนามัยค่ะแต่ขณะเดียวกันฉันก็เป็นครูสังคมที่กำลังสอนภาษาอังกฤษไปด้วย สู้ๆนะคะคุณครูนะคะสู้ๆนะคะ ตอนนี้ใช้โทรศัพท์สามเครื่องเลยค่ะเออนักธุรกิจพันห้าร้อยล้านนะคะ <laughs> เมื่อวานตกใจค่ะโชคดีที่พี่ทูโชคดีที่เป็นพี่ทูนะแม่นี่คือสิ่งที่โปรดปรานบอกตลอดเลยนะคะว่าถ้าเราเห็นช้างงา เรารักเขาแหละเราชอบเขาแหละแต่ว่าเราจะพุ่งเข้าไปหาเขาไม่ได้นะคะทุกกรณีนะคะ เมื่อวานถ้าไม่ใช่พี่ทูไม่รู้จะเกิดอะไรขึ้นนะคะถ้าเป็นลูกกบอย่างเงี้ยนะคะ
ลูกกบนี่อะไรอยู่ข้างหน้าคือพุ่งใส่หมดนะจ๊ะ <laughs> กระโดดใส่เลย
<laughs> ใช่ค่ะ น่าจะ เออชื่อลูกกบเนี่ยไม่ได้มาง่ายๆนะคะการกระโดดรัศมีของการก้าวกระโดดของลูกกบนั้นไม่ธรรมดานะ <laughs> อืม ถ้าเป็นลูกกบนี่ไม่ทันได้ถามแน่นะคะว่าเติมน้ำมันตรงไหนครับไม่ได้ถามนะคะไม่ทันถามเลยนะคะพุ่งมาพุ่งกลับไม่โกงนะคะ <laughs> ว่าไม่ได้เมื่อวานพี่นกกับพี่ปิวก็หน้าเหวออยู่นะเธอถ้าเมื่อวานได้ซูมหน้าจะเห็นเลยนะพี่ปิวร้องอยู่บนคอโฮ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 นะ <laughs> เพราะฉะนั้นเนี่ยต่อให้เป็นพี่ทูแม่เวลามากันก็ระวังนิดนึงนะคะอ่าพยายามอยู่ในบริเวณรั้วด้านบนพื้นที่โรงพยาบาลดีกว่าอย่าไปอยู่บริเวณตรงถนนเมื่อวานเนี่ยจริงๆเขามีแผงกั้นด้วยนะเธอแล้วมอเตอร์ไซค์คันนั้นก็ขี่สอดข้างแผงกั้นเข้าไปเลยนะคะ <laughs> ฉันงงมากนะคะ
หลังต้องเพิ่มเพิ่มปริมาณแผงกั้นละ
ตะวานี่ขนาดมีแผงกั้นแล้วนะก็ยังซดเข้ามาอยู่เนาะ สุดยอดแต่
ตอนนี้เขาจะรู้ตัวไหม
เขาน่าจะไม่รู้ มันน่าจะไม่ใช่ เอฟ ซี เราด้วยแหละ ถ้าเป็น เอฟ ซี เราไม่น่าจะทำแบบนั้นนะคะ คิดถึงพ่อลูกกบใช่ไหมแม่โอ้เขายังลูกกบเนี่ยจะออกมาข้างนอกเนี่ยค่อนข้างยากนะคะจริงๆเมื่อก่อนเวลารวมกลุ่มช้างงาเรารวมกลุ่มใหญ่อยู่นะแม่อาจะแยกเป็นช้างงารุ่นใหญ่กับช้างงารุ่นเล็กนะคะรุ่นใหญ่ก็จะมีนิ้งนองซับไพวัน ก้านกล้วยอะไรพวกนี้นะคะรวมๆกันทางนะรุ่นเล็กก็จะมี บุญหลงเป็นหัวหน้าห้องก็จะมีบุญ ทองคำกระติดเนี่ยอันนี้รุ่นเล็กเขาก็จะรวมกันบางทีก็มีรวมเป็นกลุ่มใหญ่เลยนะแม่ทั้งบอยแบนด์รุ่นใหญ่รุ่นเล็กรวมกันแบบเวอร์อันนั้นคือสวยมากนะคะภาพสวยมาก แต่จุดที่เขารวมกันจริงๆจะอยู่สามแยกด้านในทางเข้าปังแม่วังปังบุญนะแม่ตรงนั้นก็ไม่มีสัญญาณนะคะ <laughs> เพราะว่าลานเฮลิคอปเตอร์เนี่ยค่อนข้างไกลนะคะจากหลักมัดช้างก็อาจจะออกมาได้ไม่หมดแล้วก็ ติดถนนทางหลวงชนบทด้วยนะคะถ้าเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวจะ เป็นเรื่องใหญ่นะคะเออ
ไอ้อย่างตก
สามพี่ปิวกับน้องนุ๊กค่ะเมื่อวานรู้สึกยังไงบ้างคะเมื่อกี้ วันนี้รวย
ตกโตตก
ฮะ ที่ไหนคะ วาย
ตกโตเซอร์ไพรส์
ตกโตทำการเซอร์ไพรส์นะตุ๊ก
อ่ะตีเลขตีเลขแล้วตีเลข
ตุ๊กแกตกจากหลังคาลงมาโดนโดนใครไหมคะไม่โดน กบโดนพี่นุกเหรอ อยากเกาะพี่นุกหรือเปล่า ตอนเข้าปังบูนแอบเห็นพลายก้านกล้วยคือหล่อเท่มากใช่นะคะก้านกล้วยคือหล่อมากจริง แววตาสดใสจังคะได้ค่ะ อ่ะยกกล้องข้ามหนึ่ง <laughs> อ่าให้ความเป็นส่วนตัวกับแขกผู้มาเยือนเออเออ ชาวต่างชาติส่วนใหญ่น่ะอ่า
อีกห้าที่เตรียมหนีใช่ไหม
อีกห้านาที อีกห้านาทีให้หนูวิ่งเลยใช่ไหมคะโอเค
เดี๋ยวนี้เริ่มติดคนแล้วนะ
อืมตามคนนั้นคนนี้แต่ก่อนนี้วิ่งหนีเด้
แต่ก่อนนี่แบบ
อ่ะปะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี้บอกใครไล่คนแล้วเนาะ
<laughs> พี่นุกเล่นกับน้อง กินปะน่ะกินเหรอ
เอาไปเขาเล่นกะ
โอ้
อ่ะ
อ้าวได้แล้วไปเลยเหรอเอา
ถ้าถ้าสอนถ้าสอนคือกลับมาส่งถูกได้เห็นเลย
อืม อ้าวเฮ้ยนางแท้จริงเหรอ นางแท้จริงเหรอ ฮะ หนูกินข้าวโพดเหรอหนูเป็นหมามังสวิรัติเหรอลูกยังไง อืม เออพนักงานต้อนรับมามื่น เมื่อกี้หวยบอกไส้กรอกอร่อยนะคะวะสุ <laughs> แรงมากนะ
เอาละงวบหมดละเอาละ งาหมดละ
เอาล่ะซื้อเลขตามพี่นุกหนึ่งนะคะเมื่อกี้มีตุ๊กแกตกลงมาจากหลังคาเฉียดพี่นุกไปหน่อยหนึ่งทุกคนไปตีเลขเอานะคะ
ตุ๊กแกนี่เลขอะไรตุ๊กแก
เออตุ๊กแกเขาตีเป็นเลขอะไรนี่ไม่เคยตีเหมือนกันหวย
ตุ๊กแกตกไง
เออตุ๊กแกตกว่ะสุ
ดังบ๊อบ
เออดังบบบบ อีกห้านาทีเราจะต้องถอย
เดี๋ยวจะเรียกเขานี่แหละ
เข้าโรงรักษา
เดี๋ยวเราไปหาบังเกอร์กัน
เออไปตรงไหนฝั่งไหนเธอจะไปฝั่งไหน
หลังเสานั่นแหละ
โอเค เออ ห้านาทีใจเย็นๆมันบอก บนนี้หมายถึงบนคอนะคะครึ่งชั่วโมง <laughs> เดี๋ยวจะมาอยู่ที่โรงรักษาตรงนี้
ลีโอ
เดี๋ยวเราก็จะมาคุยกับพี่ปิวกับพี่นุกว่า
ลีโอ
ทำอะไรบ้างที่โรงรักษาตั้งแต่เช้าจนถึงประมาณบ่ายสองแล้วบ่ายสองถึงสี่โมงพี่ทูก็จะไปโชว์ตัวที่บริเวณจุดโชว์ตัวนะคะด้านบนใกล้ๆคอกน้องบารันใครที่จะมาชมพี่ทุจอดรถที่บริเวณลานจอดหน้าโรงพยาบาลช้างแล้วก็เดินขึ้นไปได้นะคะอุ้ยมะลำไยอ่ะอยากกินอ่ะ อุ้ย
หาไปปิ้วแล้วกินได้ก็
ถ้าเราถามนะเขาก็จะบอกว่าได้กากินเตอะนี่
อันนี้หมึกกรุบหรือเปล่า
เออทำไมหมึกกรุบหมึกกรุบนี่คืออร่อยมากใช่ไหมเห็นเขาซื้อกันจังเลย
วันนั้นน่ะ
มันเป็นยังไงเหรอรสชาติเป็นอย่างไร
มัน
อันนี้ใช่ไหม
ก็คือ
นี่เหรอ อันนี้เหรอใช่เหรอ
น่าจะอันนี้คือของของต่างประเทศเนาะ
อ่าฮะ
แต่ที่เราซื้อน่ะเป็นของ ตีแบรนด์ไทย
อ๋อมันชื่ออย่างเดี๋ยวไปลองซ่อพอรู้มันเป็นจะได
ก็มีมีขายในเซเว่นหรือเปล่าหมึกกรุบ
มันเป็นรสชาติยังไง
กินกินหม่าล่ากินเหมือนอะไรอย่างก็นั่นน่ะอย่างก็
อุ้ยถ้าหมาล่าฉันก็ love อยู่
ล่าเถียวต่างๆแต่มันมันจะมีความกรุบกรับของบุกเส้นบุก
ฉันชอบ อ่า อีฉันชอบหมาล่าเป็นชีวิตจิตใจเลยอะไรก็ตามที่ใส่หมาล่าชอบหมด เอ็นดูรวบย่างหมดเกลี้ยง น้องหมากินข้าวโพดค่ะ ตุ๊กแกตกเท่ากับเจ็ดหกค่ะเออ นี่แม่เห็นไหมพี่ทูออกจาก จุดแช่เท้าแล้วนะคะ
เล็บไม่ม่วงนะจ๊ะ
เออเล็บไม่ม่วงแม่เล็บยังอยู่โอเคสีปกติ
กลายเป็นเล็บเหลืองแทนตอนนี้
ลีโอแซบบอก ลีโอไปไหนแล้วกินข้าวโพดอยู่ใช่ไหม
อ้าวทำไมพี่ทุเล็บเหลืองแล้วล่ะ
อ้าวทำไมเล็บพี่เหลืองงั้นน่ะ
เล็บทาขมิ้นเหรอ
โอ้มานี่มา
เสร็จถูละ
เซ็ตทู่แน่เออ มาพี่มานี่ลูก มามามา
โอ้อึดปึดโอ้ยอึดปึด
อยากไปทาเล็บให้ทุใจเย็นแม่นะคะ ทางนี้เป็นครูปลอมค่ะ สอนพนักงานแบบไม่มีใบอบรม
โอ้ยเอาไปลดน้ำหนักตัวเอีย
พี่ทูเล็บหลวงมากอู้ดูขี้ปุ่มดู นะฮะเขาขี้ปุ่มเต่งมากเธอนี่คือแมงอะไรอะตัวใหญ่มาก แมงอะไรอะ
ต่อแปดอะไรก็ไม่รู้
มันมากินน้ำหวานเธอ
มันพยาหอมเนาะ
เออ Hell's Blue Boy Blue Blue Boy ต่างๆ เธอมันตัวมันต่อปะต่อเสือปะ
น้ำหนักลงก็แต่ได้ถูกแต่ว่าสิบห้าโล
อ๋อเนี่ยสิบห้าโลคือ
อ๋อ น้ำหนักลงสิบห้ากิโลถ้วน
คือ คือฉี่และอึนั่นเอง
เออ
บอกยาขี้กล่องเยอะอะ
อ๋อ
ยามัดเยอะผมเนี่ย
หมอให้ลดอีกไหมคะ
ก็อย่าให้ขึ้นเลยซีซั่นสองไป
อ๋อตอนนี้เท่าไหร่ละ
สี่หนึ่ง
นี่กะมันซีซั่นสองเนาะแค่สิบห้าโลนะแต่ว่า สี่หนึ่งแปดห้า
สี่หนึ่งแปดห้าเอาล่ะแม่ได้อีกเลขหนึ่งแล้วนะสี่หนึ่งแปดห้านะคะน้ำหนักพี่ทูนะคะ <laughs> น้ำหนักลงไปสิบห้าโลน่าจะอือไปก้อนหนึ่งแหละตอนที่ไปชั่งอะตอนขึ้นชั่ง พี่ง่วงเหรอดูตาพี่รู้เอ็นดูพี่ง่วงใช่ไหมพี่สบายเท้าเหรอพี่เหรอ นี่ทุกคนเราเห็นพี่ทูใกล้มากนะคะ เดี๋ยวเราอยู่ตรงนี้ทั้งวันเราทำอะไรบ้างคะพี่ปลิว
อ่า นวดขา ต้องรอคุณหมอเขาเดี๋ยวคุณหมอเข้าไปข้างใน
อ๋อต้องรอคุณหมอตอนนี้หมอไปตรวจช้างข้างในเหรอคะ
คุณหมอไปฟังไม่วางครับ
คุณหมอไปปางแม่วางอ๋อไปตรวจก้านกล้วยหรือเปล่า
ใช่ครับไม่มีใครสักคนเลยครับตอนนี้
เออ ไม่มีใครจะกดเลย เดี๋ยวก็จะนวดนวดนี่นวดทั้งวันเลยเหรอพี่ปลิว
นวดประมาณ สี่สิบนาที
สี่สิบนาที
แล้วแต่คุณหมอเขาจะทำแบบไหน
อ๋อ
แต่เครื่องใหญ่สิบห้านาทีเครื่องเล็กจุดละสิบนาทีแล้วแต่
อ๋อเครื่องเครื่องใหญ่เครื่องใหญ่สิบห้านาทีเครื่องเล็กสุดละสิบนาที อ่า มีนวดเครื่องใหญ่เครื่องเล็กนะ
อุ้ยเสียงมาแล้ว
ไอ้
นี่คุณพ่อเข้าไป
นี่ฮะหมอ
ไปโอ้ลูกไปคุยไปเมาท์มอย
นี่ฮะ
แฮ่
เออโอ้
แฮ่
เออ
ยทำไมเล็บเหลืองจังเลยวะ
ทำไมเล็บเหลืองอย่างนั้นละทาขมิ้นเหรอ
มัน
อบผิวเหรอจ๊ะ
มันใส่ปฏิกิริยากับน้ำยาฮะเนาะ
ใช่ มันเป็นกัดนะไอ้น้ำยาเป็นสารกัดก่อน กัดที่สกปรก
เพิ่งเปิดเจอรีบออกจากโต๊ะทำงานมาดูเลยครับขอบคุณมากค่ะนี่ เอางานไว้ก่อนนะคะเรามาดูพี่ทูกันก่อน
เดี๋ยวทีนี้
ความสุขุมสุภาพเรียบร้อยนี่
โอเคงั้นอันนี้ติดป้ายให้
ทางนี้มันครูปลอมค่ะ
ไอ้เอาอย่างอ่าเพื่ออะไรอ่ะไอ้เนี่ย
เออ
เฮ้ย เลย
ขอบพระคุณสำหรับดวงดาวทุกดวงเลยนะคะที่ส่งมาให้กำลังใจ
อ่ะแล้วแต่เชื่อมเพิ่นไปอ่ะ
แอดมินนะคะปอปอและแอดมินกระตุยรวมถึงพี่ทูพี่ปลิวแล้วก็พี่นุกในตอนนี้ด้วยนะคะนี่
มันไปดิสองโคตรเขาเป็นก้นว่ะ
แม่จุ๋มหลงลูกเวอร์นะคะ
โอ้
คุณดาวจะทาเล็บพี่ทูอย่างเดียวเลยนะคะจ้องเล็บอย่างเดียวเลยนะคะ
ว่าเขาเสียเข้ามันไม่เยอะเขาหมดอย่างเดียวนั่น เข้ามาเข้ามาแล้ว มันก็บอกเดียวมันเป็นแล้ว แล้วเข้า
ไม่ต้องเกลียข้าวแล้วนะแม่ให้กินข้าวโพดได้เลย ช้าง
เรื่องข้าวโพดก้อน
ช้างก็อ้วนหมาก็อ้วนงงไปหมดเลยนะฮะ คุณพยาบาลมิ้วสวยน่ารักแน่มีการยกยอกันเองหนึ่งนะคะแม่แม่ทุกคนนะคะที่เป็น เอฟ ซี เพจของเราก็คือหน้าตาดีนะคะเพราะว่าคนที่จะมากดติดตามเพจนี้ได้ก็คือเราคัดหน้าตามาแล้วนะคะต้องต้องเป๊ะนะคะเออต้องสวยต้องหล่อนะแม่ แม่พรุ่งนี้ตอนบ่ายอย่าพลาด ถ้า ถ้าไม่มีอะไรคาดเคลื่อนปอปอจะไปไลฟ์การเดินขบวนแห่ช้างในงานพ่อเจ้าทิพช้างที่วัดพระธาตุลำปางหลวงให้ได้ชมกันเออ เราจะได้เห็นขั้นตอนตั้งแต่การขนย้ายช้างเลยรวมถึงประเพณีที่วัฒนธรรมที่น้องช้างไปมีส่วนร่วมในชุมชนจังหวัดลำปางของเรารวมถึงประวัติศาสตร์ของหนานชิบช้างอดีตผู้ครองนครลำปางของเรายิ่งใหญ่อลังการมากเวอร์เป็นงานประเพณีที่จัดทุกปีแล้วก็น้องช้างของเราไปแห่ด้วยนะคะ พรุ่งนี้ช้างที่จะเดินทางไปแห่ พ่อเจ้าทิพช้างจะมีสองเชือกก็คือแม่สิงขอนแล้วก็พ่อสีดอใหญ่นะจ๊ะพรุ่งนี้ แอดปอปอไปจับงาจับงวงพี่ทูหน่อยค่ะเออแม่เดี๋ยวก่อนเพิ่มเดี๋ยวขออนุญาตโทรไปเพิ่มวงเงินประกันชีวิตก่อนนะคะเออแม่เห็นเขาน่ารักอ่อนโยนกับพี่ปิวอ่ะเขาอาจจะไม่ได้อ่อนโยนกับปอปอก็ได้นะคะทุกคน ภาพคมชัดมากต้องกราบแทบตักแอดกระตุยนะคะในการทุ่มเทดิฉันอยากจะให้ทุกคนเห็นท่าของเขาตอนนี้มากนะคะดิฉันแอบถ่ายรูปไว้ดีกว่าเบื้องหลัง เออภาพชัดที่ทุกคนเห็นนั้นนะ <laughs> เออมาจากมุมนี้
มาด้านบนนี่ก็ได้ครับ
น่กระต่ายอยู่กับ น้องหมาต่างๆ เออ
เดี๋ยวจะมุฟไปไหนต่อเอ่ย ไปหา
ไปไหนกันดีแม่จุดต่อไป
ไปหาแสนหวานก็บอ
เออไปหาแสนหวานสักหน่อยนางแม่แม่ห่วงนางอยากเห็นกลับบ้านแล้วเป็นยังไงบ้างเออ
เดินไปนะ ก็หมอจะมากับแฮมเมินเนาะ
โอ้
เมินอยู่เพราะว่าไปแม่วังปุ่นน่ะ
สิบโมงปลายปะ
นี่เห็นไหมแม่เราเอาน้องออกมาแล้วเนี่ยเขาก็จะปล่อยน้ำทิ้งแล้วก็ทำความสะอาดบ่อทันทีเลยนะคะแน่เอาไว้สำหรับรักษาน้องช้างเชือกต่อๆไปแน่ เห็นไหมพี่นุกจะทำความสะอาดทันทีเลย การกวาดทำความสะอาดแล้วก็เปลี่ยนน้ำอยู่ตลอดนะคะนี่เพื่อความสะอาดป้องกันเชื้อโรคต่างๆรวมถึงพร้อมสำหรับการรักษาช้างเชือก
เสร็จแล้วจะปล่อยน้ำออกให้มันแห้ง ตัวไม่มากันล่างๆกัน
นี่ อ่าเห็นไหมนี่คือการรักษาความสะอาดในการดูแลในส่วนของโรงพยาบาลช้างของเรานะคะ
ก็จะมาเปิดน้ำทิ้งไว้ ปล่อยน้ำแห้งให้มันแห้ง
อืม ให้น้ำแห้งเพราะว่าถ้ามีน้ำแช่ตลอดนะแม่มันก็จะเป็นมันก็จะเป็นสิ่งสกปรกสะสมนะเพราะมันมีความชื้นความแฉะต่างๆเนาะ เอาล่ะเพราะปิวมีลูกใหม่แล้วนะคะ
มือหูดีแล้วก็มือ
ดีแล้ว
หายแล้วกาพี่มือหายแล้วเหรอลูก
หูตันอย่างนี้
พาหัว
เป็นเป็นหมาที่อะไรนะพัฒนาการหู
เอ็นดูหูมันน้อยเดียวอ่ะหูหรือเห็ดหูหนูนะลูก แม่ดูนะคะ เออพ่อเล่นกับหมานิดเดียวลูกพ่อเล่นนิดเดียว เออพ่อไม่รักใครมากกว่าพี่ทูแล้วลูก เออใช่ไหม ปลายปลายงวงคือสวยมากอะผิวแบบ อมชมพู หลดมากปลายงวงคือสวยนะคะ ดูเธอถ้าไม่อยากจะคิดสภาพว่าถ้าถ้าเขาผิวเหมือนปลายงวงทั้งตัวเนาะ ไม่ได้อยู่นี่แล้วล่ะเธอ <laughs> เข้าวังด่วนนะ <laughs> นะแต่ว่าไม่ได้นะพี่ทูก็เป็นคนไข้ในพระบรมราชูปถัมภ์นะจ๊ะเออ รัชกาลที่สิบนะคะทรงรับพี่ทูไว้ในความดูแลของพระองค์ท่านนะคะถือว่าเป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดไม่ได้เลยแน่ เฮาจะไปแล้วนะเธอมานอนอ้าขาเกิบเงิบอย่างตรงนี้เธอ
อ่าเก่าเก่าเก่า
<laughs>
เก่าเก่า
ชอบให้เกา
เก่าเพิ่มรับ
สวัสดีค่ะ
ว่าท่านบอกเขาเขาหรือเปล่า
ไปแล้วนะคะพ่อปิวสวัสดีค่ะพี่นุกบ๊ายบายค่ะเดี๋ยวเจอกันตอนบ่ายนะคะ
เจอกันตอนบ่าย เวลาสัมภาษณ์ก็ตอบดีๆนะ
<laughs> น่าจะสัมภาษณ์เยอะแหละวันนี้
ฮะ วันอังคารมาเนี่ย
วันอังคารที่รักวันนี้วันอังคารจ้า
นักข่าวว่า
วันจันทร์หยังหญิง
อ่ะขอดูขอดูหน้าคนหลงวันหน่อย
<laughs> วันวันนี้วันจันทร์วันจันทร์ทุกคน
มีคนหลงวัน
เอาล่ะสองหนุ่มไม่รู้ตัวเลยว่าวันนี้จะมีไลฟ์ตอนบ่ายนะคะ <laughs> วันนี้วันจันทร์วันจันทร์นะคะ